สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ผมต้นนะครับ เติมออโต้คาร์วันนี้ 18 เดือน 4 นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับ อ้าวสงกรานต์ผ่านไปแล้วพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วพี่ๆมาวันนี้ผมเอารถทำงานมาเสนอพี่ๆดีกว่าอ้าวมา ตากล้องดูนี้หน่อยถอยห่างๆหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เห็นป่ะพี่ๆเขาไม่เห็นนะถอยไกลหน่อยพี่ๆเห็นว่าเป็นรถอะไร นี่นะตาเพชรนะให้ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ นี่พี่ๆตาเพชรนะ นี่ตาเพชรนะเป็น6ล้อนะคันนี้3คิวนะครับเป็นดัม3คิว นะครับนี่ เป็นดัม3คิวนะดูกระบอกผมเข้าใจว่า6ตันนะครับกระบอกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับคัสซีอ่ะมาตากล้องมาดูหน่อย ดัมไม่มีลั่นมีดังเลยนะเงียบสนิทนะครับค้างได้เป็นวัน นะครับไม่รั่วไม่ซึมเลยนะ คันนี้ผมไปทำช่วงล่างมาหมดแล้ว maintenance เบรกเนี่ยผมเปลี่ยนลูกปั๊มเบรกใหม่หมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองเพลาเลยหน้าหลัง4เพลาไอ้4ล้อเนี่ยผมเปลี่ยนหมดแล้ว นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างบูทลูกหมากอะไรผมจัดการเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับก็คือพร้อมใช้งานแบตเตอรี่2ลูกนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับมาดูเครื่องคันนี้นะครับ ดูเครื่องอึ๊บนะมา นี่สวยๆเลย130แรงนะปั๊มสาย นะครับเป็นปั๊มสาย 4HG1 นะ คันนี้เป็น 4HG1 ด้วยนะ130แรงนะเครื่องรหัสเดียวกับบ้านเราเลยนะนี่เป็น6ล้อนะยางเยิงก็ใช้ได้นะสำหรับรถดัมเรเดียนนะครับยางเยิงก็ใช้ได้นี่พื้นดัม ไม่ผุเลย ไม่บุบไม่ผุนะครับสวยๆตัวงงตัวงับใช้ได้หมดนะฝาท้ายนี่มาดู หมีไทยให้พี่ๆเขาดูหน่อยพื้นดำเป็นไงใช้ได้ไหม ใช้ได้นะพี่ๆสภาพ รถลูกค้าเก่าทำวัสดุก่อสร้างครับวัสดุก่อสร้างนะครับคันนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่อง ใช้งานไม่ได้โหดร้ายอะไรนะครับนี่เห็นไหมด้านข้าง ถังน้ำมันนะครับนี่แอร์มี power ไฟฟ้านะครับ แอร์มีนะครับแอร์มีอ๋อมือหมุนไว้โทษทีพี่ๆนะครับทุกอย่างครบนะนี่ดูดำเดิมนะครับ ยกไว้ได้อย่างดีเดี๋ยวผมเอาหัวลงให้ดูก็ได้นะครับ มีเดี๋ยวรอแถวๆนี้ก่อนเดี๋ยวเอาหัวให้พี่ๆเขาลงให้ดูก่อนรถจดทะเบียนปี54นะครับคันนี้จดทะเบียนปี54เป็นรถประกอบนะ รถประกอบนะครับ พวงมาลัย power ละเรียบร้อย ดูภายในนี่ เบาะสวยภายในครบนะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับไม่มีบุบสลายไม่มีแตกหักนะครับ
เบาะลายนะลายสวยลายเดิม
เบาะลายญี่ปุ่นเลยนะครับมาจากญี่ปุ่นเลยไฟเฟยครบนะครับไฟหัวกงหัวเก๋ง ม่านบางดงบางแดดครบนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะ สวยๆ พร้อมใช้นะครับ เอาไปใช้งานเป็นแบบใช้งานได้เลยแมคโครเล็กขึ้นนะครับ กระบะยาวเท่าไหร่วะหมี3 เมตร3 เมตร 10ได้ไหม <coughs> กว้างเมตร 90นะครับ ก็ใส่แมคโครเล็กได้สบายนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากแบบใช้จ่ายเบาๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ก็ <coughs> แนะนำคันนี้คันนี้ดีด้วยนะ ได้เป็นเครื่องใหญ่ด้วยเป็น130แรงนะครับรถห้างตอบโจทย์ท่านไม่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหญ่ 4,000 กว่าซีซีกำลังดีนะครับ ดีกว่า100แรงเทอร์โบ 4JB เยอะอะผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ คันนี้ผมเสนอขายราคาก็ไม่แรงด้วยนะ เนี่ย ตาเพชรแล้วนะ สภาพแบบนี้นะ เรียบร้อยแบบนี้พร้อมใช้งานนะคันนี้ขับมาจากขอนแก่นนะรถนะครับ มาเก็บช่วงลงช่วงล่างเรียบร้อยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะ ผมเสนอขาย 345,000 บาท 345,000 บาท พร้อมส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมอยู่ที่ไหนขนมันขนปาล์มผมว่าจริง ๆ ถ้าไม่ได้จะบรรทุกเยอะแบบ 5 คิวก็แนะนำนะ เพราะว่าอันนี้ได้เครื่องใหญ่ยังไงผมเข้าใจว่ากำลังนะดีมากเลยนะครับ เครื่องก็ดีนะ สตาร์ทได้ปะเนี่ยหมี เอาตัวไอ้นี่ดัมลงแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ดูหน่อยนะครับ เครื่องดีพี่ๆเครื่องดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีอะไรดีทุกอย่างนะครับ ดิดหน้าด้วยนะครับ ลองดูนะพี่ๆ345,000 บาท สนใจก็โทรเบอร์ผมขึ้นมาให้ไลน์ผมขึ้นมาให้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ